บ้านแสลงโทนครับ อำเภอประโคนชัย ตำบลแสลงโทนเนาะ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ <laughs> เดินตามกันเลย <laughs> เพิ่งได้ถ่ายช่วงเวลานี้นะครับ ก่อนเวลานั้น เจ้าภาพเปิดเพลงแต่มีแต่ลิ มีแต่เพลงที่ต้องห้ามนะครับผม เลยมาในช่วงเวลานี้ดีกว่านะครับผม อันนี้เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาหกโมงเย็นนะครับ ทีมงานซุปเปอร์บิ๊กนันทวันภาพยนตร์ ปล่อยเสียงแล้ว กระหึ่มมากเลยนะครับดัง ตามแบบฉบับของนันทวันภาพยนตร์ วันนี้นะครับตู้หน้าจอนะครับผม ทั้งสี่สิบ สี่สิบแปดใบนะครับอยู่หน้าจอ
ห้องส้วมสะเทือน
<laughs> ปล่อยเสียงแล้วนะครับผม ตอนช่วงกลางวันถ่ายไม่ได้นะครับ เพราะว่าไอ้หนุ่มเครื่องไฟเปิดเพลงมีแต่ เพลงที่ต้องห้ามนะฮะ <laughs> อันนี้นันทวันก็ลองแล้ว ได้เวลาปล่อยเสียงแล้วนะครับผม ครับก็สวัสดีพี่น้องนะครับทุกคนครับที่ ติดตามทางช่อง Winai Sutthi นะครับ แต่สวัสดีพี่น้องชาวหนังกลางแปลงด้วยนะครับผม วันนี้พาพี่น้องมาบ้านแสลงโทนนะครับตำบลแสลงโทนอำเภอโพนไทยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ดีเจรถปล่อยเสียงแล้วครับผม สิบแปดนาฬิกา ห้านาทีนะฮะ แสงตะวันดวงอาทิตย์ตกดินเรียบร้อย โอ้ดังครับ ทดสอบเสียงเบสนะฮะ อาจจะไม่ชัดนะครับผม โอ้ตรงนี้หนวกดีโอ้ เสียงพุ่งมาตรงเลยนะครับผม ก็เป็นงานฉลองพระนะครับ นี่นะป้าย ขอบคุณข้าวและแกงพะแนงร้อนตอนที่อยู่ในบวรศาสนา บวชมานานสามพรรษาขอกราบลารักศรัทธาในพระธรรมนิรันดร ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมในงานนะครับผม เครื่องปั่นไฟ ของณัฐวุฒิฮะ ของณัฐวุฒิ พาวเวอร์ สองร้อยห้าสิบ เอส พี เดนโยซาว กรุ๊ปกรุ๊ปกรุ๊ป นี่นะครับ ที่สถานที่จัดเลี้ยงในตรงนี้ครับผม ต้อนรับแขกครับ ลองแล้วครับดีเจรถ พาวเวอร์ครับวันนี้ เบรกเทอร์โบ ห้าพันห้าร้อย สี่แท่นนะครับ แล้วก็มีเสริมนะครับวอเทคสองแท่น ปาโบเรมาสเตอร์ดีไซน์นะสี่แท่นเหมือนเดิม แต่หายไปไหนนะครับ power อันนี้ไม่บอกว่าหายไปไหน <laughs> ว่าอย่างนั้นครับผม มาดูค่ำคืนนี้ นักเต้นข้างหน้าจอนะครับ พาดิ้นจะมาเยอะไหมครับ เดี๋ยวโปรดติดตามชมต่อไปนะครับ พระฉลองพระวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ เป็นงานฉลองพระนะฮะ น่าจะเป็นพระร่มนี้นะครับผม ไปดูครับผม นี่ครับ พระร่ม รูปองค์นี้ครับผม
D J Gray, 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 D J G B Pungkalon, and D J seven Remix.
Negros Music Production.
Powered by Turbulence Power Amplifier and Speaker. D J G
แขกผู้มีเกียรติครับผม ตอนนี้เดี๋ยวพา ไปชมภายในครัวนะครับผม
ขยะ นับแต่แต่ขึ้นแล้วครับป้า
แม่ครัวครับแม่ครัว อาหารจะอิ่มอะไรก็อยู่ที่แม่ครัวครับผม
กินแบบสักวันช่วงนี้
ต้องใส่ถุงนะครับ บางทีแขกมาแล้วก็ ต้องใส่แกง ให้กับแขกครับ บาง
สร้อย
ท่านอาจจะไม่ได้
ทองเส้นนี้เก็บเงินสามปีจึงได้
รับประทานที่นี่นะ
ซื้อมาเก็บไว้ เพื่อเป็นของมันผู้สาว โทษมันสัญญา
ก็มีงานเลี้ยงนะมีการเลี้ยงด้วยนะครับ
ลางานกลับมาบ้านเรา
แขกท่านใดที่มาก็จะ
น้ำตา
จัดเลี้ยงนะ
พังยาว ผู้ข่าวว่าน้องแต่งงาน หัวใจ
ความมืดมาเยือนนะครับผม
สถาน
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมได้ดูกันนะ
อายมาบ่ทันใจเจ้า สัญญาเขา จบตอนน้องเข้าพาควัน อายคือน้ำตา
เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะยังไม่รู้นะครับผม
เข้ามาเป็นแขกช่วยงาน
ขอชมบรรยากาศเร็วไปนะครับผม
สร้อยที่เตรียมมันพอมาเป็นของขวัญแทนใจของอายก่อนลาใจ ไปชั่วชีวิต สร้อยทองเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน
ตู้เป็นทั้งหมดครับอยู่หน้าจอนะ
บ่เป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอายสินี้ กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู้งานอีกที จากบ้านวันนี้
នាង បងម៉ែចោកាន់ស្លា អូនងានាងវើក្របង បងរួសតាងត្រៀមកាន់ស្លាទឹកបង ទើបគុណនាងអើយនាងយ៉ាងក្រមុំនងបងនងបានទេជុំគ្នា។
ยเนียงเนียงใส
เอามาจากประเทศอีนาในสมบูรณ์ในว่าแกรนอร โอลาบางเอ้ยเนี่ยสมบูรณ์ในว่าแกรนอร สไรซาลาซาม สไรซาลา ซามเอ โอสไรซาลา ซาม ในสิ่งสวรรค์อันครองยังไงคุยรักในว่าเตตู โอลาบางเอ้ยคุยรักในว่าตาโต ชิชิ ชิ ชิสุกีตะมองสุกีตะมอง เฮ้ยเฮ้ยไอ้ยา ยายา ไอ้ เมียปรักแก้วลองรีบตอนละจับเอ่ยระดา เมียปรักว่าแก้วข้า รีบตอนละจับระดาเมียยังบันจู เฮ้ยรา โมตันเลวะใจมง โอลาบางเอ้ยโมตันเลวะใจมง สไรขมาปราณบอง สไรขมาเนวะปราณบองเอ สไรขมาเนวะปราณบองรีบจับเฮยลองแต่น้อยเฮย ที่นาสไรสมุน รองบองรีบครูเดินจำ ไอ้นาสไรสมุนรีบครูเนวะปานเออจำแต่นายไม่เอาจ่าจางเดือนเราจำอามเมยคุมลีมาครูเลย โอ้พระมาบางเอ้ยอำกำลีครูเลย สไรเอ้ยนอสาม สไรเอ้ยละวันนอสามเอ้ย สไรเอ้ยละวันนอสาม อารีบครูมอยสนอแต่นายบ้านมาเสียแบกเมฆมนา โอ้พระมังกันบางเอ้ยบ้านสเฟียแบกเมฆมนา ใช่ใช่